มาดูข้อสอบต่อเนาะ ข้อใดนะครับไม่ใช่ผลที่เกิดขึ้นจากการรับประทานยากระที่ออกฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติกส์อันนี้เป็นข้อสอบโอลิมปิกเก่าเนาะ กอไก่ก็คือเหงื่อออกนะครับเหงื่อออก ใช่ไหมใช่ หัวใจเต้นเร็วใช่ความดันโลหิตสูงก็ใช่แต่รูม่านตาหรี่อันนี้เป็นพาราซิมครับ ข้อสองครับจากภาพ absolute refractory period คือช่วงใดครับ absolute refractory period ก็คือเป็นช่วงที่ดื้อสมบูรณ์เนาะ แน่นอนว่าจะต้องเป็น A B แล้วก็ C บางส่วนถูกไหม แต่ข้อ D กับ E เนี่ยไม่ใช่แน่นอน นะครับ D กับ E ตัดทิ้งมีกับ D กับ E ตัดทิ้ง คราวนี้ ก็จะมี A B หรือว่า B C นะครับ ถ้าเป็นพี่พี่จะตอบข้อกอไก่ครับ A ถูกไหมอะ relative refractory period เอ้ย absolute refractory period ข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คืออาจจะเป็น A เนาะ แล้วก็ B นะครับ จริงๆอาจจะมีข้อโต้แย้งในใจว่า เฮ้ยพี่แล้วก่อนที่จะถึง threshold ล่ะ มันไม่ใช่ใช่ไหม ซึ่งก็นั่นแหละนะครับ ก็ลองเลือกตอบดูเนาะ โอเค แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ข้อสอบโอลิมปิกนะครับ ไม่ ไม่ต้องกังวลเนาะ ไม่เคยถามแบบนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าเอาตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆ ส่วนข้อ สามนะครับ สมองและเส้นประสาท สมองที่เกี่ยวข้องกับการ เดี๋ยวนะ สมองเกี่ยวข้องกับการรับรสนะครับ เกี่ยวข้องกับการ รับรส เนาะ คือข้อใด นะครับ โอเค อันไหนเอ่ยเกี่ยวข้องกับการรับรส ก็ต้องเป็นคู่ที่เจ็ดและเก้าถูกไหม ขอไข่นะครับ อ่าข้อใดนะครับเป็นการทำงานของ เอ เอ็น เอส ก็คือเป็นการทำงานโดยอัตโนมัติเราไม่สามารถไปควบคุมได้การเคี้ยวอาหารควบคุมได้ไหมควบคุมได้เป็น เอส เอ็น เอส มีข้อ A ตัดทิ้ง เหลือข้อเดียวตอบเลยนะครับ ข้อหกครับข้อใดต่อไปนี้นะครับถูกต้องเกี่ยวกับระบบประสาทของไฮดรา นะครับ ไฮดราเป็น nerve net ถูกไหม นะครับมีกลุ่มเซลล์ประสาทรวมตัวกันเป็นปมประสาทหรือยัง ยัง มีเส้นประสาทแบบวงแหวนประสาทไม่ใช่ มีเซลล์ประสาทเชื่อมโยงกันเป็นร่างแหถูกต้อง นะครับเป็นระบบ nerve net นั่นเองเนาะ นะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูตานิดหนึ่งเนาะ ก่อนที่เราจะจบวันนี้นะครับ ตาเนี่ยมันเป็นอวัยวะรับสัมผัสตัวแรกๆเนาะที่เราจะนึกถึงเพราะว่ามันสามารถรับแสงได้ดีเนาะ อ่า ตัวของตานะครับจัดเป็นอวัยวะรับแสงที่เรียกว่า photoreceptor ก็มีทั้งหมดนะครับสามชั้นตั้งแต่ชั้น sclera choroid แล้วก็ retina นะครับ ไล่มาครับชั้น sclera เป็นชั้นที่มีความเหนียว มากที่สุด นะครับ เนาะภายนอกจะถูกปกคลุมไปด้วยกระจกตา ก็คือนอกจาก sclera เนี่ยก็จะมีชั้นที่เป็นกระจกตาซึ่งอยู่ภายนอกอีกทีหนึ่งเนาะ ซึ่งกระจกตาก็คือ cornea ซึ่ง cornea สามารถซ่อมได้ นะครับสามารถซ่อมได้ก็คือไปเอาจากคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยเอามาเปลี่ยนให้เราได้ถ้ามันเข้ากันได้นะครับ นี่นะนี่คือ cornea นะ เห็นปะกระจกตาอยู่ด้านนอกเลยนะครับ อ่ะ นอกจากนั้นแล้วนะครับตัวของชั้นนี้เนี่ยยังมีส่วนที่เป็นส่วนทึบแสง เรียกว่าตาขาว เพราะฉะนั้นตาขาวก็จะอยู่ด้านนอกอีกทีหนึ่งในขณะที่ด้านในก็จะเป็นตาดำนะครับ ชั้นของตาดำเราจะเรียกว่าคอลอยนะครับโคลอย เป็นชั้นที่มีหลอดเลือดมาเลี้ยงมีรงควัตถุหรือว่าเมลานินนะครับปกป้องไม่ให้แสงเนี่ยเข้าสู่ตามากเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตาเรามีสี ดำ แต่ว่าถ้าเป็นคนยุโรปอาจจะมีตาสีฟ้าได้นะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของเมลานินบางส่วนนั่นเอง นะครับผนังด้านหน้าของไอ้เจ้าคอลอยนี้นะครับจะเป็นม่านตา หรือว่าไอริส ซึ่งบริเวณของไอริสเนี่ยนะครับ จะมี ช่องที่เปิดรับแสงเรียกว่ารู ม่านตาเรียกว่า pupil นะครับ ไอริสและ pupil ทั้งสองตัวนี้นะครับจะทำงานร่วมกันในการควบคุมปริมาณแสงเข้า retina นะครับก็จะควบคุมปริมาณแสงที่จะเข้าเรตินา ด้วยระบบประสาท เอ เอ็น เอส นอกจากนั้นแล้วนะครับตัวของรูม่านตาก็จะถูกควบคุมด้วยอวัยวะสองชิ้นนะครับ หนึ่งก็คือกล้ามเนื้อแบบรัศมี กล้ามเนื้อรัศมีนะครับมันจะทำหน้าที่หดตัวตอนที่รูม่านตาขยาย เนาะหดตัวเท่ากับ รูม่านตา ขยายและ คลายตัว รูม่านตาจะรี ทำหน้าที่คล้ายกับรูรับแสงของ กล้องนะครับนี่ อันนี้ก็คือ pupil เนาะเป็นทางของแสงที่จะผ่านเข้ามา ไอริสก็จะช่วยควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับ กล้ามเนื้อ ตัวที่สอง นะครับก็จะเป็นกล้ามเนื้อวงรอบ ทำหน้าที่ตรงกันข้ามนะครับ นะครับอ่าส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นเรตินาหรือว่าจอตาเนาะ มีเซลล์ประสาทสองแบบก็คือเซลล์แท่งกับเซลล์รูปกรวย นะครับซึ่งเซลล์รูปแท่งกับเซลล์รูปกรวยเนี่ย มันต่างกันยังไงอ่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้จดนะครับ เซลล์รูปแท่งหรือว่า rod cell เนี่ย มันจะรับแสงได้ดีและเกิด action potential ในที่มืด จำนะครับเกิด action potential ในที่มืดใช้สารที่ชื่อว่าโรดอปซิน แปลว่าถ้าเป็นที่สว่างเนี่ย มันก็จะไม่เกิด action potential ถูกไหม พอมันมืดก็เกิด action potential คราวนี้ด้วยความที่มันเกิด action potential ในที่มืดเนี่ย ดังนั้นนะครับ ในเวลา กลางคืน จึงเห็น ภาพ ขาวดำ ได้ดี กลับกันนะครับพอมันมีแสงเนี่ย นะครับตัวของโคนเซลล์หรือว่าเซลล์รูปกรวย จะทำหน้าที่ในการรับแสงสามสีแล้วเอามาผสมสามสีได้แก่เขียวน้ำเงินและแดง นะครับและแน่นอนว่าเกิด action potential ในที่ที่มีแสงแปลว่าถ้ามีแสงเราก็จะยิ่งเห็นสีได้ดี แต่ว่าถ้าเป็นที่มืดก็จะเห็นเป็นภาพขาวดำนั่นเอง นะครับคราวนี้ ไอ้เจ้าเซลล์ประสาทพวกนี้นะครับมันก็จะมากระจายตัวในสัดส่วนที่แตกต่างกันก็คือบริเวณส่วนใหญ่ทั่วๆไปของเรตินา จะมีรูปแท่งมากกว่ารูปกรวยอยู่แล้ว นะครับ บริเวณทั่วๆไปของ retina เนาะอ่าบริเวณทั่วไปของ retina แต่มันจะมีบริเวณที่เรียกว่า fovea นะครับ ซึ่งก็คือจุดนี้เนาะ fovea ก็คือเป็นจุดศูนย์กลางของ retina เนี่ย จะมีรูปกรวยมากกว่ารูปแท่ง เพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางไง ก็เลยมีรูปกรวยมากกว่ารูปแท่ง ถูกไหมครับ ส่วนบริเวณอีกบริเวณหนึ่งเราจะเรียกว่า optic disc นะครับ เป็นทางออกของเส้นประสาท ซี เอ็น สอง ไปยังสมอง ดังนั้นในบริเวณนี้นะครับ ก็เลยไม่มีตัวรับแสง ถ้าแสงตกบริเวณนี้มันจะทำให้เกิดสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าจุดบอดหรือว่า blind spot เกิดขึ้น ก็ทำให้เกิดภาวะของตาบอดชั่วคราว พี่ก็ขอเน้นเลยนะครับ จุดนี้เนาะ เน้นเน้นนะครับ บริเวณของ retina มีการกระจายตัวของอะไรอยู่บ้าง มีเซลล์รับแสง บริเวณทั่วๆไปของ retina มีรูปแท่งมากกว่ารูปกรวย บริเวณ fovea หรือว่าจุดศูนย์กลางมีรูปกรวยมากกว่ารูปแท่ง ที่บริเวณ optic disc หรือว่า blind spot จะไม่มีเซลล์รับแสงจบ จำแค่นี้นะครับ ตัวของตาเนาะโอเคเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่จดไม่เสร็จนะครับ ซูมได้นะตัวนี้นะครับ ซูมได้อ่ะจดให้เสร็จแล้วก็ไว้เจอกันในวันศุกร์หน้าเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ไว้เจอกันครับ